ครับ ฮะ ไปเดินขบวนมานะครับอ่ะ
นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักครับน้องๆเยาวชนจากทีมสาชัยอะคาเดมี่ครับ
น้องๆจะเดินขบวนมานะครับ
เจอเอฟซีขวัญใจของเขาเดินผ่านด้านหน้าโอ้ส่งเสียงเชียร์ส่งเสียงเรียกร้องกันใหญ่เลยครับภาพอย่างนี้ครับ
นี่
ตัวอย่างที่ดีครับนักกีฬาที่ดีครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆชาวจังหวัดสมุทรสงครามได้อย่างแน่นอนเลยครับ อนาคตของพวกเขาครับ เป้าหมายของพวกเขาคือการเป็นนักกีฬา
นี่ครับ
อาชีพที่มีคุณภาพนะครับ
นี่เห็นปะ ดูงานดิ อลังการงานสร้างมากสุดยอดไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะ โอ้โหจัดเต็มมาเลยอ่ะ จัดงานดีมากนะครับ เป็นจังหวัดเล็กๆที่จัดงานได้แบบ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรานะครับแม่วันนี้ตามมาดูแล
เลิศสุดๆนะครับปรบมือครับปรบมือ ปรบมืออีกรอบอือ
ในช่วงนี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับท่านชยชัยแสงอิน
ปรบมือ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้แล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะได้เข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการประธานในพิธี
อันนี้แอดซูมสุดแล้วนะครับได้เท่านี้ ชัดไหมครับ ชัดไหม
ขบวนพาเหรดนะครับจากน้องๆโรงเรียนวัดประทุมคณาวาสครับ ต่อจากขบวนพาเหรดนะครับได้รับเกียรติจากท่านนักธุรกิจเจียรนัยครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกับท่านสติการศักนาวีพรนะครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามตามด้วยคุณระวีวรรณวรธรรมครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามและคุณณพิญญาชื่นสงวนครับผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสมุทรสงคราม
สุดยอดนะครับ ไม่เห็นป้อมป้อม ป้อม
ร่วมเดินในขบวนครับ
ป้อม ป้อมเห็นแล้ว ได้ ได้
ถัดมานะครับจะเป็นขบวนของผู้อัญเชิญถ้วยรางวัลประจำการแข่งขันในวันนี้นะครับ
thank you thank you เอ อเห็นแล้วนะ
ทั้งลำดับที่หนึ่ง
นี่น้องเห็นแล้ว
สองสามและสี่น้องๆทั้งสี่ทีมจะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับ ขบวนถัดมาครับถัดจากถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับจะเป็นน้องๆนักกีฬาทั้งสี่ทีมนะครับประกอบไปด้วยน้องๆจากโรงเรียนเขารานุกูลน้องๆจากโรงเรียนสภาสมุทร
นี่อ้วน
น้องๆจากโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยและน้องๆจากโรงเรียนหมอนทองวิทยา
ไอ้เนี่ย นี่โอ้โห สุดยอดนะครับ อ่ะมาเปิดคอมเมนต์ให้อ่าน ซะหน่อย อ่าอาจจะมีคนอัดอั้นอยากอยากอยาก พูดคุยอยากระบายอะไรสักอย่างนะครับ เออ เลิศบอพี่น้อง เลิศบอ ยังไม่แข่งยังไม่แข่ง
ตามที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าในขบวนพาเหรดนะครับประกอบไปด้วยนายณัฐธุรกิจเจรนัยครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามคุณศศิการศักดิ์นาวีพรครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามคุณระวีวรรณวรธรรมครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามและคุณณัฐิญาชิดสงวนครับ
โอ้ สวัสดีเจ็ดพันเจ็ดร้อยคนด้วยนะครับ
ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสมุทรสงคราม
อาแชร์ไปให้ถึงหมื่นครับแชร์ไปให้ถึงหมื่นตอนนี้เจ็ดพันเจ็ดแล้วไปตามคนมาดูให้ถึงหมื่นครับ มาดูว่าชาวสมุทรสงครามจัดงานได้ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนนะครับ
นำเรียนให้ทราบนะครับว่าการแข่งขันเราเริ่มมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับเป็นการแข่งขัน
ต้องบอกว่าสมุทรชาว ทางทีมผู้จัดงานจัดงานได้ดีมากๆนะครับ
football เยาวชนคู่ที่หนึ่ง โรงเรียนศรัทธาสมุทรพบกับโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยนะครับ
ขอบคุณชาวสมุทรสงครามที่ต้อนรับเด็กๆของพวกเรา
ผลการแข่งขันครับน้องๆจากโรงเรียนศรัทธาสมุทรเอาชนะโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ
ได้ดีมากๆนะครับ โอ้ยผู้ใดเป็นชาวสมุทรสงครามก็สิภูมิใจเนาะ
คู่ที่สองครับเป็นน้องๆจากโรงเรียน
เฮ้ยบ่อายใครแล้ว
หมอนทองวิทยาครับพบกับน้องๆโรงเรียนถาวรานุกูล
สมุทรสงครามไม่อายใครแล้วนะครับ เพราะว่า
ผลการแข่งขันครับน้องๆทีมโรงเรียนหมอนทองวิทยาเอาชนะน้องๆ
จัดงานได้ดีมากๆเลย ปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดยอด
เลิศ และคู่ที่สามครับเป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศอันดับที่สามระหว่างโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยพบกับโรงเรียนถาวรานุกูลนะครับผลการแข่งขันครับน้องๆจากโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยเอาชนะน้องๆจากโรงเรียนถาวรานุกูลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์
ชาวแม่กลองนะครับ เป็นการ สนับสนุนในเรื่องของการกีฬาต้านยาเสพติดด้วยนะครับ สนับสนุนให้น้องๆมาเล่นกีฬากันจะได้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
และคู่ชิงชนะเลิศครับหลังจากพิธีเปิดนะครับสนุกมันตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนนะครับเป็นคู่ชิงระหว่างน้องๆทีมหมอนทองวิทยา
มาเล่นกีฬาดีกว่าเล่นบอลสนุกกว่า มีสาวกรีดการ์ดด้วยนะครับ เล่นยาไม่ดีครับมาเล่นบอลดีสุด
พบกับน้องๆทีมโรงเรียนศรัทธาสมุทรครับ
เล่นบอลจะทำให้เราดูหล่อขึ้นพันเปอร์เซ็นต์นะครับมาเล่นกีฬากันครับ เออเป็นไง
และในตอนนี้นะครับขบวนพาเหรด
ยังไม่เริ่มแข่งขันนะครับเพราะว่า
ของวงดุริยางค์โรงเรียนเทศบาลวัดประทุมคณาวาสได้นำนักกีฬาทั้งสิบทีมเข้าสู่สนามนะครับ
รอบนี้จะเป็นรอบชิงชนะเลิศของหมอนทองวิทยานะครับ เมื่อกี้ชนะมาเจ็ดศูนย์แล้วก็ ชิงชนะเลิศต่อครับ เออ สวัสดี เจ็ดพันแปดร้อย คนนะครับแชร์กันไปเยอะๆนะครับ โอ้สุดยอด เจ็ดพันแปดแล้วเออไปให้ถึง ไปให้ถึง แปดพัน ครับ เจ็ดพันแปด แล้ว โอ้สุดยอด อย่าลืม repost นะครับ repost แล้วก็แชร์ไปที่ story ของตัวเองด้วยนะครับ นะครับ หรือถ้าใครมีเหรียญนะครับ จงเปิดการมองเห็นคนละคนละชิ้นนะครับ คนละชิ้น เอ ไอ มันจะจับว่าช่องนี้เปิดการมองเห็นนะครับ ไม่ คนคนหลายคนนะครับ ต่อให้คนเดียวส่งส่งสิงโตส่งปลาวาฬมามันก็ไม่เปิดครับ มันต้อง
และในตอนนี้ครับ
มันต้องหลายๆคนครับ
วงดุริยางค์ของน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลวัดประทุมคณาวาสนะครับได้นำขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับร่วมด้วยกับนายณัฐกิจเจรนัยครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามคุณสันติการศักดิ์นาวีพรนะครับเลขา
ดอกเดียวพอครับไม่ต้องเยอะ ครับช่วยช่วยช่วยกันให้ เพราะว่าช่องนี้เป็นแค่ช่องเล็กๆครับผู้ติดตามแค่ ผู้ติดตามแค่ นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ช่องใหญ่ไม่ได้มีผู้ติดตามเป็นเป็นล้านนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามคุณระวีวรรณวรธรรมที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
มันก็เลยต้องอาศัย วิธีนี้ในการช่วยเปิดการมองเห็นนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามและ
ไม่ต้องไม่ต้องดราม่าว่าแอดขอของขวัญนะครับแค่กุหลาบดอกเดียวพอนะครับไม่ต้องเอามาเยอะ
คุณณัฐิยาชื่นสงวนผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสมุทรสงครามลำดับต่อไปครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านเจษฎายานประภาสิรินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามร่วมด้วยกับคณะผู้บริหาร
กุหลาบดอกเดียว ผู้ใดดราม่า ที่สียิก อื ม ผู้ใดดราม่าสี ยิก
และทีมงานทุกท่านนะครับที่บริเวณโพเดียมกล่าวรายงานและขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านชัยชัยแสงอินผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามประจำที่โพเดียมรายงานครับเรียนเชิญท่านครับ
ยิก นะครับ ขอบคุณมากครับ เตเตไม่มาเต เตถอนฟันครับ เตถอนฟัน อืม <laughs> นั่นไงเห็นไหมแปดพันหนึ่งร้อยคนแล้ว
ลำดับต่อไปกระผมขอกราบเรียนเชิญนายเจษฎาญาณประภาสิริ
แปดพันหนึ่งแล้ว เอ้ยเอาซอยกันครับซอยกัน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม
บ่มีบ่เป็นหยังครับผู้ใดบ่มีเหรียญบ่เป็นหยังกดหัวใจให้ก็ซื้อๆดูกดใจก็พอครับไม่มีเหรียญไม่ว่ากันดูฟรีก็ดูไปเลยไม่แอดไม่ได้ว่าเลยครับ
กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้กราบเรียนเชิญท่านครับ
ไม่ว่าเลย ถ้าเราไม่มีไม่เป็นไรให้คนที่เขามีจัดการไป ใครไม่มีก็กดใจไป กด repost กดแชร์ไป แปดพันหนึ่งร้อยคนแล้วครับ โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่น่ารักมากๆนะครับ
เรียน ท่านชยชัยแสงอินท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
ทำแบบนี้น้องๆหมอนทองก็จะมีคนมาเห็นแล้วก็
การแข่งขันฟุตบอลอบตแข่งขัน
ที่สำคัญเอาคลิปไปตัดลงช่องได้เลย
ร่วมต้านยาเสพติดในวันนี้
ไม่ต้องให้เครดิตผมก็ได้นะครับ
จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม
เอาแคปหน้าจอไปลงช่องตัวเองได้ engagement เพิ่มฟีดให้ตัวเองได้เลย
ร่วมกับจังหวัดสมุทรสงคราม และศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสมุทรสงคราม
ครับช่องคุณได้น้องก็ได้เช่นกันไม่ต้องคิดมากนะครับทำไปเลย
โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชน
มันเป็นการ support น้องๆอีกหนึ่งช่องทางนะครับ
หันมาเล่นกีฬาและห่างไกลยาเสพติด
เอาคลิปช่องผมไปตัดลงช่องฟรีๆได้เลยไม่ต้อง
การแข่งขันในวันนี้ ได้รับเกียรติจาก
ให้เครดิตเลย
ทีมโรงเรียนหมอนทองวิทยา
ตามสบายครับ แคปไปเลย
รองแชมป์ฟุตบอลเจ็ดสี สองพันยี่สิบห้า มาเป็นทีมรับเชิญ ร่วมแข่งขันกับเยาวชนในจังหวัดสมุทรสงครามได้แก่
อ๋อ อย่าลืมชมจังหวัดสมุทรสงครามด้วยนะว่าเขาจัดงานดีมาก
ทีมโรงเรียนศรัทธาสมุทร ทีมโรงเรียนถาวรานุกูลและทีมโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย โดยจากพิธีเปิดเสร็จสิ้น
การแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศ
ดูดิ พวกเธอมันขนลุกนะ
ระหว่างทีม หมอนทองวิทยา
มันขนลุกไหม
กับโรงเรียน สมุทร บัดนี้ได้เวลาแล้ว ผมขอเรียนเชิญ
บ่ได้แอดแอดบ่ได้ปวดหนักเด้แอดบ่ได้ปวด
ท่านชยชัยแสงอินท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
บ่ได้ปวดหยังเด้ <laughs> มันอื
ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดการแข่งขันเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ม มันอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ครับ
เรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามท่านเจษฎายานประภาสิริ
มันพรั่งพรูอยู่ในนี้ ให้ภาพมันเล่านะครับ
คณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามทุกท่าน
คุณเมษาขอบคุณครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียน ท่านแขกผู้มีเกียรตินักกีฬาและผู้เข้าชม
พี่หญิง
กีฬาในวันนี้ทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน
สุดยอดนะครับ
ฟุตบอล อบจ.
จัดดีมากใช
ขนฝันร่วม่ต้านยาเสพติดในวันนี้ จากการรายงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม
บ้านใครไม่รู้แต่ภูมิใจนะบ้านพี่มะลินะครับ <laughs> บ้านพี่มะลิ
ทำให้ทราบว่าการแข่งขันในวันนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การแข่งขันกีฬา
นะครับสมุทรสงครามไม่มีที่ติเลย
นะครับแต่เป็นเวทีแห่งการเรียนรู้ และการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน
เนี่ยครับกำลังเปิดงาน
นะครับซึ่งในวันนี้จังหวัดสมุทรสงคราม
เตะหลังเปิดงานขอบคุณโดนัทครับ
ได้รับเกียรตินะต้อนรับนักฟุตบอลนะครับทีมโรงเรียนหมอนทองวิทยา
นี่ครับเดี๋ยวให้
ในฐานะทีมรับเชิญ
ให้
นะครับซึ่งต้องขอนำเรียนว่า
เครดิตท่านผู้ว่านิดนึงนะครับ นี่ครับผู้ว่า
ทางทีมฟุตบอลของโรงเรียนหมอนทองวิทยาพวกเราทราบดีครับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆนะให้กับเยาวชนไทยทุกคนนะครับในการที่จะใช้กีฬาซึ่งก็คือฟุตบอลนะครับในการที่จะพัฒนาตนเองใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดและที่สำคัญไปกว่านั้นนะกีฬาปัจจุบันสามารถสร้างชื่อเสียงสร้างอนาคต
ท่านผู้ว่า นี่นะครับ ผู้ว่าจังหวัดสมุทร
และสร้างอาชีพให้กับนักกีฬาที่สามารถพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดี
สงครามให้เกียรติมา เปิดงานต้อนรับ
นะครับผมจึงหวังไปอย่างยิ่งว่าวันนี้นะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษา
ทีมหมอนทองวิทยานะครับ
เยาวชนของจังหวัดสมุทรสงครามนะซึ่งเราก็มีเยาวชนนะที่มีคุณภาพทั้งในเรื่องการเรียนการกีฬาการทำกิจกรรมต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับแต่ก็จะได้นะครับรับแรงบันดาลใจนะครับจากน้องๆนักกีฬาฟุตบอลจากโรงเรียนหมอนทองวิทยาในอีกทางหนึ่งในวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านเจษฎายานประภาสิริท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามที่ได้กรุณานะจัดกิจกรรมดีๆในวันนี้ขึ้นนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการในวันนี้นะครับจะเกิดประโยชน์ให้กับเยาวชน ชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะครับให้เป็นคนดีคนเก่ง ห่างไกลจากยาเสพติดต่อไปนะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันฟุตบอลอบจ.ขนฝันร่วมต้านยาเสพติดคู่ชิงชนะเลิศณ บัดนี้ขอบคุณครับ
นี่ครับทุกคนอ่ะมา สุดยอด ดูไอเด็กยุกยิกพวกนั้นนี่ <laughs> ดูเด็กยุกยิกเหล่านั้นนี่ <laughs> โอ้ ดูเด็กยุกยิกเหล่านั้นคงไม่ชินอ่ะเพราะว่าไม่เคยเจอแบบนี้ <laughs> โอ้ย อิทำตัวไม่ถูกนะครับ <laughs>
ลำดับต่อไปครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญนายเจษฎาญาณประภาสิริ
ไม่รู้ <laughs> เพิ่งเคยเจอแบบนี้ก็เลยไม่รู้จะทำตัวยังไง
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามครับได้มอบถ้วยรางวัลให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำขึ้นสู่โพเดียมถ้วยรางวัลขอเรียนเชิญท่านครับ
ยุกยิกกันใหญ่นะครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนายเจษฎาญาณประภาสิรินะครับพร้อมกับท่านณัฐกิจเจรนัยนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม
อย่าดราม่าน้องนะครับน้องก็แค่เด็กคนหนึ่งนะครับ
และคณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
น่ารักน่ารักนี่แหละครับ เรา
วันนี้ได้รับความร่วมมือจากสมาชิก
เราชื่นชอบชื่นชมในการที่น้องเป็นตัวของตัวเองนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่านทุกเขตเลยนะครับยี่สิบสี่ท่านยี่สิบสี่เขต ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจครับ
สกอร์เท่าไหร่ยังไม่แข่งจ้า ใจเย็นๆจ้า รอสักครู่ค่ะเปิดงานอยู่จ้า รอบชิงแต่ว่า รอบแรกอ่ะ หมอนทองชนะไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็จะเป็นเข้าสู่รอบชิงแต่ว่าตอนนี้จะเป็นพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการก่อน
สำหรับถ้วยรางวัลเกียรติยศของเรานะครับมีให้กับน้องๆทั้งสี่ทีมนะครับ
หลังจบการพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ ลงแล้ว เอะเอะ ก็จะเป็นการแข่งขันในคู่ชิงชนะเลิศระหว่างหมอนทองวิทยากับ กับกับศรัทธาสมุทรนะครับ ไม่ต้องบ่นนะครับว่าทำไมไม่แข่งสักทีเขาต้อนรับน้องดีขนาดนี้อย่าบ่นครับ
นี่คือถ้วยรางวัลถ้วยเกียรติยศนะครับการแข่งขัน football เยาวชนสี่เศร้า
อย่าบ่นนะครับ เมื่อไหร่จะแข่งเมื่อไหร่
อบจขนฝันร่วมต้านยาเสพติด
ดีดกระโหลกจักบาทเด้ทุ่มเด็กหน่อย
จังหวัดสมุทรสงครามในวันนี้ครับ
เขาต้อนรับอย่างดีขนาดนี้ต้องชื่นชมเขาสิ
และเป็นถ้วยที่สวยงามทีเดียวครับ
นะครับ อย่าจม เขาบ่ต้อนรับกระจมเขาต้อนรับกระจม
ลำดับต่อไปครับท่านณัฐกิจเจรนัยครับได้เป็นตัวแทน
อย่าจม
มอบถ้วยรางวัล ให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนำขึ้นสู่โพเดียมรางวัล
เออ รอได้ดีมากครับน่ารักน่ารักที่สุด <laughs> น่ารักที่สุด
ลำดับต่อไปครับคุณระวีวรรณวรธรรมครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามครับเป็นผู้แทน
เออ รอครับ
และคุณศศินการศักดิ์นาวีพรนะครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามครับเป็นตัวแทนมอบถ้วย
รอครับรอเนี่ยเห็นไหม
รางวัลให้กับท่านผู้ว่า และช่วงต่อไปครับ น้องๆวงดุริยางค์จากโรงเรียนเทศบาลวัดปทุมคณาวาสครับจะได้นำนักกีฬาออกจากสนามเรียนเชิญครับ
เห็นไหม
และน้องๆชมรม ทู บี Number One โรงเรียนศรัทธาสมุทรเตรียมความพร้อมนะครับ
ภาพไม่ค่อยชัดเหรอได้ได้เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ
หลังจากนักกีฬาออกจากสนามเรียบร้อยนะครับต่อไปจะเป็นการแสดงของชมรมทูบี Number One น้องๆโรงเรียนศรัทธาสมุทรครับ
อ่าชัดชัดพอยังครับ เห็นบอกว่าภาพไม่ชัดอันนี้ชัดพอไหมครับ โอเคครับอ่าโอเคโอเค <laughs> เออเอาซูมให้มันบ่ชัดเนาะก็เอามาแบบชัดๆให้ตัว ซูมมันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับขอบพระคุณ
ใครอยาก ใครอยากดูชัดๆเดี๋ยวจัดให้ครับ
ทางด้านของท่านชัยชัยแสงอินครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
นี่ครับชัดๆแบบนี้อันนี้ชัดครับอันนี้ชัดแน่นอน อันนี้ชัดแน่นอนครับ
และท่านยังเป็นผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสมุทรสงครามด้วยนะครับ
โอเคชัดพอ
ร่วมกับทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามครับท่านเจษฎายาประภาสิรินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม
ชัดพอ
ขอบคุณน้องๆทั้งสี่ทีมนะครับทั้งน้องๆจากโรงเรียนศรัทธาสมุทร น้องๆจากโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยน้องๆจากโรงเรียนหมอนทองวิทยาและน้องๆจากโรงเรียนถาวรานุกูล
ชัดแจ๋ว เออน้องเข้าไปแล้ว ขอบคุณครับคุณหนูนาเดี๋ยวน้องออกมานะครับ เดี๋ยวน้องเดินออกมาแบบเหมือนแบบเดินเข้าสนามนะครับ
และช่วง
น้องๆทีมหมอนทองนะคะ ร่วมเดินพาเหรดนะคะ เข้าสู่สนามจังหวัดสมุทรสง